สมัยหนึ่งในระยะเวลาเกือบแปดร้อยปี พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นช่วงระยะเวลาความเจริญรุ่งเรืองอันน่าเหลือเชื่อของอาณาจักรอีกหม่องหนึ่งในอุษาคเนย์ รัฐสิบสองปันนา อาณาจักรสิบสองปันนา หรือประเทศสิบสองปันนา ที่ถูกสถาปนาขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ผู้เกรียงไกรกล้าหาญและชาญยุทธที่มีชื่อว่าพญาเจือง เป็นผู้รวบรวมหลอมละลายความแตกต่างทางชาติพันธุ์ สถาปนาหอคำเชียงรุ้งขึ้น และตั้งตนขึ้นเป็นพญาเจืองปฐมราชวงศ์อลโวสวนตาล ประวัติศาสตร์การเมืองสิบสองปันนาได้ปรากฏในหนังสือพื้นเมืองต่างๆต่อเนื่องมานับตั้งแต่สมัยของพระองค์อย่างไรก็ตาม นับเวลาตั้งแต่พญาเจืองประถมพระมหากษัตริย์ถึงเจ้าหม่อมคำลือพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย บางตำราก็บอกว่ามีพระมหากษัตริย์บริหารบ้านเมืองหอคำเชียงรุ้งถึงสี่สิบเอ็ดราชการ บางตำราก็บอกว่าสี่สิบสี่ราชการ บางตำราบอกไปถึงสี่สิบห้าราชการ อันใดสิเป็นเรื่องจริงกันแน่ มันก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่สิเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ หรือสี่สิบห้า ทุกพระองค์ล้วนแล้วแต่สืบเชื้อสายราชวงศ์อลโวสวนตาลที่สืบมาตั้งแต่พญาเจียงประถมพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนา ตามปลาคืนน้ำ ลูกทุ่งเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืด เขื่อนน้ำอูน สกลนคร
บ้านเมืองคำเฮอใส เมืองใต้เฮาใหญ่กว้างบ่ให้เมนาเฮา โซกันเฮ็ดเลสางเฮาเอวไปต่างไหน บ้านเมืองคำใสสาง มีเฮินลงเฮินใหญ่ใสงาม
ครับกับสวัสดีครับกลับมาพอกันอีกเช่นเคย สัญญากับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแล้ว ว่าสิเอาเรื่องหอคำเชียงรุ้งหรือว่าอาณาจักรสิบสองปันนาที่เป็นอาณาจักรหนึ่งที่หลายผู้หลายคนก็เข้าใจว่ามันเป็นตำนาน มันก็พอเป็นอยู่ดอกเพราะมันโดน นับตั้งแต่สมัยอาณาจักรตาลี อาณาจักรผิงหนานนะครับในบริเวณหนานก๊กหรือว่ามณฑลยูนานของประเทศจีนช่วงที่ผ่านมาว่ากล่าวให้พี่น้องได้ฟังกัน ซึ่งเป็นอาณาจักรที่เกิดหลังจากอาณาจักรตาลี อาณาจักรผิงหนานได้ล่มสลายไป มีการพัฒนาทางด้านการเมือง ซึ่งการก่อกำเนิดเกิดอาณาจักรสิบสองปันนาหรือว่าหอคำเชียงรุ้งในความรู้สึกความนึกคิดส่วนตัวของบ่าวธรรมรัตน์เองนี่ เท่าที่ศึกษาจากเอกสารต่างๆหลายๆตำรับตำรานะครับ สรุปแล้วคือยุคความเจริญรุ่งเรืองก่อกำเนิดเกิดหอคำเชียงรุ้งขึ้นมาเนี่ยเป็นยุคที่ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเขามามีบทบาททางด้านสังคมนะครับ มีหลายจนถึงขนาดว่า มาผสมกลมกลืนกับในระบบการเมืองการปกครองของอาณาจักรสิบสองปันนานะครับแล้วก็เกิดนวัตกรรมของการพัฒนาในเรื่องของการปกครองเนี่ยโดยพระมหากษัตริย์ราชวงศ์อวโลสวนตานมาอย่างต่อเนื่องนะครับลักษณะของการจัดการภายในอาณาจักรเนี่ยยังเป็นต้นแบบให้อาณาจักรอื่นๆอาณาจักรต่างๆหรือว่าเป็นมรดกตกทอดกันมาจนถึงยุคของอาณาจักรล้านนาครับนำออกมาประยุกต์ใส่ในการระบบการเมืองการปกครองของเจ้าของได้อย่างลงโตได้อย่างผสมกลมกลืน <laughs> จังสั่นก็ว่าได้คือกันที่บ่าวธรรมรัตน์บอกว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยมามีอิทธิพลทางด้านการบ้านการเมืองและสังคม การพัฒนาความเป็นอยู่วัฒนธรรมการทำมาหากินของพี่น้องชาวหอคำเชียงรุ้งเนี่ยเกิดจากสันนิษฐานจากตำนานอีกตำนานหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของพุทธประวัติจริงๆแล้วนี่มีการเขียนมีการบันทึกมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ว่าซั่นเถาะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าอาฬวกะยักษาซึ่งเป็นยักษ์ที่มีนิสัยโหดร้ายมักกินคนเป็นอาหารโดยเฉพาะคนที่บ่มีคุณงามความดี <laughs> คนที่ต้องคดีนะครับคนที่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยอาฬวกะยักษาเนี่ยมักกินหลายมักหลายกินคือจังขนมข้าวต้มเนี่ยจับมาแล้วก็ยำยำยำกินหลดตัวนะครับซึ่งมันมีเรื่องเล่าอ่าคันสิเว้า แบบยืดยาวไปทีละบรรทัดทีละโตทีละอักษรเนี่ย มันสิคือจังพระเพิ่นเทศโพด <laughs> ก็เลยสิเว้าแบบรวดรัดตัดตอนนะครับให้พี่น้องได้รับฟังกันว่ามันยังมีเมืองหนึ่งนะครับชื่อว่าเมือง อาฬวีนครอาฬวีนะครับอันนี้อยู่ในเรื่องของพุทธประวัติแต่ว่าพุทธประวัติฉบับนี้เนี่ยทางหอคำเชียงรุ้งได้เอามาประยุกต์ใส่ในการรวบรวมแผ่นดินหรือว่าสลายความแตกต่างหรือว่ารวบรวมแนวความคิดของคนให้เกิดความฮักแพงสามัคคีกันอยู่กันเป็นอาณาจักรได้เพิ่นก็เอามาใส่ประยุกต์ใส่ในเมืองของเจ้าของในหอคำเชียงรุ้งเพิ่นก็เพิ่นก็เอ่ยถึงตำนานตรงนี้ว่า มียังมีเมืองหนึ่งคือเมืองอาฬวีเชียงรุ้งพอมาถึงเชียงรุ้งตรงนี้นะครับและอีกในทางของพุทธประวัติเอ่ยถึงเพียงแค่ว่าณเมืองนครอาฬวีซื่อๆซึ่งมีพระมหากษัตริย์ชื่อว่าพระเจ้าอาฬวกะชื่อเดียวกันกับยักษ์นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าเป็นคนนะครับมีความโปรดปรานในเรื่องของการออกล่า ล่าสัตว์มีหลังจากที่ว่างเว้นจากพระราชกิจทางด้านการบ้านการเมืองแล้วก็หาเวลาไปออกล่าสัตว์ถือว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีอันแต่ก่อนเก่าที่ผ่านมานะครับล่ากะล่ามากินนี่แหละก็คือกันกับไฟฟ้าประชาชีทั่วไปนั่นแหละสมัยก่อนเนี่ยเพิ่งพาธรรมศาสตร์นะครับที่ไปหาเงินหาคำเอาละก็เอาไปซื้อ นำแมคโครโลตัสจะวอกเซเว่นหรือว่าตลาดทงตลาดสดอิหยังต่างๆที่เทศบาลตลาดนัดคลองถมคือจั่งซุมื้อเนี่ยบ่มีดอกอยากกินอาหารต้องออกล่าอย่างเดียวต้องไปหาในป่านะครับหรือไม่ก็ลงน้ำซึ่งเป็นถือว่าเป็นกิจวัตรประจำมื้อประจำเว็นแม่นบ่ออกล่าเพื่อความอยู่รอดก็ออกล่าเพื่อความบันเทิงนะครับออกล่า เนื้อล่าสัตว์อาฬวกะยักษาเนี่ยมีถิ่นพำนักอยู่อยู่ต้นโพธิ์ใหญ่ใกล้ๆเมืองอาฬวีเชียงรุ่ง อีกอย่างหนึ่งสังเกตได้ว่า ชื่อราชวงศ์อาฬโวสวนตาลเนี่ยมันก็คล้ายๆกันกับชื่อของพระเจ้าอาฬวกะนี่นะชื่อคล้ายๆกันซึ่งพญาเจืองปฐมพระมหากษัตริย์เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมานะครับชื่อว่าราชวงศ์อวโลสวนตาลคล้ายๆกัน เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าพระเจ้าอาฬวกะนี่แหละเวลาออกไปล่าสัตว์ที่ตั้งกติกาบอกว่าในบรรดาข้าราชบริพารนะครับต่างๆหรือว่าคณะทีมงานที่ออกไปออกล่านำกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอเหยื่อนะครับหรือว่าเนื้อเนี่ยมีการล้อมล้อมไว้เพื่อจับตัวหรือว่าจับเป็นหรือจับตายนี่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อตัวนั้นเกิดแหกวงล้อมออกไปทางผู้ใดผู้นั้นต้องรับผิดชอบในการตามหาแล้วก็ไปจัดการนะครับสังหารแล้วก็เอากลับมาแต่บังเอิญว่ามื้อนึงเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือเนื้อมันบังเอิญว่ามันผันไปออกแหกวงล้อมทั้งหลายเนี่ยออกไปทางที่พระเจ้าอาฬวกะเนี่ยทรงประทับอยู่เพราะฉะนั้นถึงสิเป็นกษัตริย์ก็ต้องรับผิดชอบเลยเพราะเจ้าของเป็นผู้ตั้งกฎตั้งเกณฑ์ขึ้นก็เลยถือธนูแล่นนำเนื้อตัวนั้นไป จักไปฮอดไซนะครับนับระยะทางได้ประมาณสามโยชน์พอไล่เนื้อตัวนั้นไปได้สักระยะหนึ่งก็ได้สังหารได้นะครับแล้วก็ตัดเนื้อตัวนั้นใส่คำว่าเนื้อเนี่ยเนาะมันจังบ่อุกอาจ <laughs> แต่ว่าเป็นกวางเป็นฟ้านเนี่ยพระเจ้าอาฬวกะนี่ก็ได้ตัดออกเป็นสองส่วนแล้วก็เอาใส่ไม้คานหาบหาบกลับมานะครับกลับมาหาหมู่แต่ว่ากลับมาได้ระยะหนึ่งเพิ่นเมื่อยเห็นต้นโพธิ์ต้นหนึ่งห่มเป็นห่มใหญ่เป็นตาเขาไปพักดีก็เลยหยุดพักนะครับในขณะนั้นก็เลยไปพ้อกันกับอาฬวกะยักษาเนี่ยตื่นขึ้นมาผู้ดีนะครับเมื่อพ้อกันก็เลยจับพระองค์ไว้ ว่าที่เอาไว้เป็นอาหารที่นี่ก็เลยเกิดการต่อรองกันเจรจากัน ปรากฏว่ามีข้อเสนอพิเศษให้อาฬวกะยักษาเนี่ยว่าสิเอา มนุษย์เนี่ยเอาคนเนี่ยมาสังเวยให้ทุกมือทุกมือทุกมือถ้าปล่อยข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าเนี่ยหมายถึง พระเจ้าอาฬวกะนี่แหละเจ้าเมืองกาลวีเชียงรุ้งนะครับอาฬวกะยักษาเนี่ยก็เลยปล่อยพระเจ้าอาฬวกะมาที่นี่กลับมาหอดบ้านหอดเมืองพระเจ้าอาฬวกะเนี่ยพระราชาหรือว่าพระมหากษัตริย์ผู้ครองอาฬวีเชียงรุ้งนี่ก็ต้องรักษา คำสัตย์ในฐานะเป็นกษัตริย์ก็เลยจับเอามนุษย์นี่แหละคนเนี่ยมาให้ยักษ์กินซุมื้อซุมื้อนะเริ่มแรกจากจับเอานักโทษผู้ที่มีโทษติดอยู่ในคุกเนี่ยเอามาส่งให้มื้อละคนมื้อละคนจนเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งคนอยู่ในเมืองเนี่ยก็บ่กล้าเฮ็ดความชั่วบ่กล้าเฮ็ดผิดกฎหมายเพราะว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดผิดบ่ได้ติดคุกครับเข้าข่ายมาเป็นนักโทษแล้วก็คือไปให้ยักษ์กินทันที <laughs> เอาไปเอามาก็เลยบ่มีผู้ใดเฮ็ดความชั่วอยู่ในอาฬวีเชียงรุ้งพอบ่มีคนเฮ็ดความชั่วนะครับถึงแม้ว่าพระมหากษัตริย์หรือว่าพระราชาเนี่ยพระเจ้าอาฬวกะเนี่ยสิเอาเงินเอาคำอิหยังไปวางไว้นำข้างถนนหนทางก็บ่มีผู้ใดมาหยิบมาฉวยบ่มีผู้ใดลักโจรกระจอกบ่มีลักเล็กขโมยน้อยบ่มีอิหยังก็บ่มีครับคดีข่มข่งข่มขืนกระทำชำเราจังซั่นต่างๆนานาบ่มีคดีบ่มีผู้เฮ็ดผิด